สวัสดีค่ะวันนี้ Dek Jew and ดร.โก้จะมาทำการทดลองเป่าลูกโป่งค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ว่าไม่ใช่เป่าด้วยด้วยปากธรรมดานะคะเป่าด้วยอะไรคะ
อ๋อโอเค เป่าด้วยอะไรดีใช่ไหมลองดูอุปกรณ์หน่อยกันไหมครับ อ่ามีขวด
ขวด
ขวดพลาสติก มี
มีขวดน้ำขวด
เขาเรียกอะไรรู้ไหม น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูค่ะ
น้ำส้มสายชู และมี เขาเรียกว่าเบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาค่ะ
มีขายทั่วไปนะครับ ใช้ทำความสะอาดแล้วก็ใช้ผสมอาหารด้วย โอเค นะ
นี่นะคะคือเบกกิ้งโซดาแบบเปิดขวดแล้วค่ะ
เบกกิ้งโซดา ใช่ แล้วใส่เข้าไปในนี้ใช่ไหม ใส่ไงรู้ไหม ปลายเล็กใส่ อ่าอย่างนี้ ปลายเล็กใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นะ
ลุงโก้คะอันนี้เบกกิ้งโซดาใช้มือจับได้ไหมคะมันอันตรายหรือเปล่าคะ
เบกกิ้งโซดาได้ครับ
ไป
ไม่จับได้ จับได้ไม่ไม่เป็นอันตรายครับ จริงๆมันเป็นมันใส่อาหารได้ด้วยครับ พวก พวกขนมปังอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ใส่ครับน้ำส้ม
เราเอาน้ำส้มสายชูลงลงไปกันค่ะ
โอเค น้ำส้มสายชูใส่ขวดนี้นะครับ อ่าโอเคใส่ก่อน น้ำส้มสายชูกลิ่นเป็นไงครับ
หนูว่าเหม็นสำหรับหนูนะคะ
เหม็นคุณโก้ก็ว่าเหม็น มันมันฉุนๆเนอะครับ โอเค รีบใส่เลยก่อนจะได้ นี่นะ
ว้าว
พอไหม
แล้วเราจะทำยังไงต่อคะ
พอแล้ว ในนี้มีอะไรครับ
โอเคในนี้มีน้ำส้มเอ้ยไม่ใช่
ไม่อะไม่ใช่
เอออะไรนะจำชื่อไม่ได้
เบกกิ้งโซดา
อ๋อเบกกิ้งโซดาค่ะ
เบกกิ้งโซดานะครับ อันนี้มี
น้ำส้มสายชู
โอเคนะครับ นั้นเดี๋ยวลุงโก้ปิด นี่ เอา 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 เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ลูกโป่งไปปิดปากขวดกันนะ
น้องปอง
มันจะสำเร็จหรือเปล่า
ได้เหรอ เย้
อ่ะ ดูนะ เดี๋ยวลุงโก้จับตรงนี้ไว้ไม่ให้มันหลุดนะ
คุณลุงก็คะดูท่าทางมันเสียวนะพิมพ์วิ่งไปหยิบแว่นกันกันได้ไหม
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
ถ้าแว่นน้ำพิมพ์ไปใส่แว่นมาแล้วค่ะ
โอเค เอานะ พร้อมเลยนะ
พร้อมแล้ว
เอาไงดี น้องพิมพ์จบยกไหม ให้มันผงเบกกิ้งโซดาตกไปนี้ ยกขึ้นเลย ยกขึ้น
นี่มันช็อกโกแลตบูมระวัง
ไปเขย่าเขย่า วิ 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 <laughs> ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเบอร์หรอก แต่เห็นไหมมันขึ้นมาแล้ว พอได้ไหม พอได้ไหม
ก็จะพิมพ์ขอแอบตรงนี้ได้ไหมคะน้ำพิมพ์ค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ แล้วพิมพ์มาจับตรงนี้ มันเย็นไหม
เย็น
เย็นนะ เย็น ผสมกันแล้วเย็นด้วย เออ ขยับขยับ โอเคเดี๋ยวแกะออกมา
ลุงก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ
ปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยครับ
เฮ้ ยโชคดี
โอเค หนูว่าข้างในนี้มันมีแก๊สอะไรรู้ไหม
แก๊สแก๊สเออตอบไม่ถูกแก๊สมันจะเป็นสีสีเขียวๆอะค่ะทำให้มันลอยได้
ยังไม่ถูก มันไม่ยักกะลอยอันนี้ ดูสิโป่งมันตกอยู่อะ เขาเป็นเขาเรียกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เคยได้ยินปะ
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่พ่นมาจากรถใช่ไหมคะ
ก็ออกจากรถบ้างนะครับออกจากรถบ้างแต่ที่ที่เห็นเห็นนี่คือแบบเวลาเด็กจิ๋วหายใจอ่ะหายใจแล้วมันออกมา มีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา เข้าใจไหมพอเห็นไหม
นะคะ
โอ้ แล้วก็ที่โลกร้อนอยู่ตอนนี้เพราะคาร์บอนไดออกไซด์มันมีเยอะอะ เราเผาเผาน้ำมันเผาอะไรเยอะแล้วมันก็ไปลอยอยู่ในอากาศแล้วมันก็ดักความร้อนไว้โลกเลยร้อนขึ้นเลย ตอนนี้เด็กจิ๋วร้อนไหม เออนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ ใช่เลยอ่ะปล่อยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไปนะ ปล่อยไปไหม ปล่อยไปละ ไปซะแล้วจบ
ลุงโก้คะแล้วทำไมมันเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ได้อะคะ
คาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับก็ในนี้มันมี เรามีเราใส่อะไรบ้างนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูอันนี้เรียกว่า
เอ่อ
เบก
เบกกิ้ง
เบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
สองตัวนี้นะพอผสมกันปุ๊บเกิดแก๊สเยอะแยะเลยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เยอะเลย
เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะคราวหน้าเพื่อนๆจะได้มาดูค่ะว่าเบกเบกกิ้ง
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูเราจะมาทำอะไรกันอีกค่ะบ๊ายบาย
โซดา